สวัสดีครับจิ๊บครับคลิปนี้เราก็จะมารีวิวอนิเมะเรื่อง Shoushimin Series และกับชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Shoushimin How to Become Ordinary และกับชื่อภาษาไทยก็คือ Shoushimin วิธีการเป็นคนธรรมดาอนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นอนิเมะแนวโรงเรียนผสมกับการไขปริศนา โดยเรื่องย่อคร่าวๆโคโบโตะโจโกโร่ด้วยนิสัยของเขาที่เป็นปัญหา จนทำให้เขาอยากที่จะใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดา จึงได้ร่วมมือกับโอซานายยูกิเด็กสาวผู้ที่มีปัญหาเหมือนกันกับเขา แต่แล้วทั้งคู่ก็ได้เข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์ต่างๆ และเรื่องราวของทั้งคู่ก็ได้เริ่มต้นขึ้น แล้วก็มาถึงในสิ่งที่ผมสนใจกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือในช่วงต้น เรื่องจะเล่าให้คนดูรู้สึกตั้งคำถาม หรือว่าคาใจในเรื่องความสัมพันธ์ของตัวโอซานายกับโคบาโตะ พร้อมกันนั้นเรื่องก็จะค่อยๆเล่าสิ่งที่เกี่ยวข้องกับทั้งคู่ออกมา ให้คนดูค่อยๆได้เห็นที่มารวมไปถึงภาพรวมของความสัมพันธ์ ต่อมาในส่วนของการไขปริศนา เรื่องก็มีการนำเสนอออกมาในหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการไขปริศนาเกี่ยวกับเรื่องธรรมดาไปจนถึงเรื่องราวที่มีความใหญ่โต และในช่วงที่มีการพูดคุยหรือการสันนิษฐาน ก็จะมีการจำลองให้เราได้เห็นภาพตาม หรือมีการตัดภาพไปมาไม่ให้ฉากหรือซีนดูนิ่งเกินไป ต่อมาในส่วนของงานภาพค่อนข้างดีเลยทีเดียว เรื่องเน้นบรรยากาศให้ภาพไปในทาง realistic หรือว่าดูสมจริง แต่ที่น่าสนใจสำหรับผมในเรื่องนี้ก็คือการใช้อัตราส่วนของภาพหรือ aspect ratio ซึ่งอนิเมะโดยทั่วไปก็จะใช้อัตราส่วนภาพกันอยู่ที่ 16:9 แต่ว่าเรื่องนี้มีการใช้อัตราส่วนภาพอยู่ที่ 21:9 หรือ 2.35:1 หรือหลายคนอาจจะเรียกมันว่า Cinema Scope ซึ่งผมมองว่าการที่เรื่องนี้เขาเลือกใช้อัตราส่วนหรือ aspect ratio นี้ เพราะว่าเรื่องมีการใช้ภาพ close up ภาพมุมแคบ หรือภาพเจาะที่แสดงให้เห็นสีหน้าหรือว่าหน้าตาตัวละครค่อนข้างบ่อย การใช้อัตราส่วนนี้ก็เลยจะทำให้ดูไม่อึดอัดจนเกินไปเมื่อเทียบกับแบบ 16:9 สุดท้ายงานด้านเสียงก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียว แม้ว่าเพลงประกอบจะออกมาน้อย แต่ออกมาทีก็ค่อนข้างเด่น และการเก็บรายละเอียดเสียงอื่นๆ อย่างเช่นเสียงของ ambient หรือบรรยากาศรอบๆ รวมไปถึงเสียง Foley หรือว่าเสียงจากการกระทำก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวแล้วก็มาถึงในส่วนที่ผมยังติดอยู่กันเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือการเล่าเรื่องเน้นไปที่บทพูดเชิงที่ต้องคิดหรือว่าวิเคราะห์ตามค่อนข้างเยอะ และบางครั้งการเปลี่ยนภาพให้ฉากไม่นิ่งเกิน ก็อาจจะทำให้เกิดความสับสนได้ง่าย อีกทั้งการคิดตามเรื่องไม่ทัน ก็จะทำให้เรื่องหมดสนุกไปด้วย และสุดท้ายจังหวะในการเล่าและอารมณ์ของเรื่องโดยรวมที่ค่อนข้างจะนิ่งๆ ถ้าเราตามเรื่องไม่ทันหรือว่าไม่อินกับประเด็นที่เกิดขึ้น ก็จะทำให้เรารู้สึกเบื่อได้ง่ายด้วยเช่นเดียวกันก็สรุปโดยรวมอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นอนิเมะที่ค่อนข้างมีเนื้อหาที่น่าสนใจ แต่ก็ต้องยอมรับว่าตัวเรื่องมีรายละเอียดหรือ detail ค่อนข้างเยอะ จนทำให้บางคนอาจจะรู้สึกว่าเนื้อหามันดูล้นๆเกินๆ แต่ว่าถ้าใครที่ชอบเรื่องของการจับประเด็น เรื่องของการไขปริศนา เรื่องนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว และประเด็นที่เรื่องได้เล่าทิ้งท้ายไว้นั้นก็ค่อนข้างน่าสนใจ ซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็อาจจะยังไม่ต้องรีบก็ได้ เพราะว่าในส่วนของภาคต่อนั้นก็กำลังจะเริ่มฉายในช่วงเมษาปี 2025 นี้ ฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ดูก็อดใจรอดูเลยทีเดียวก็ได้ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวอนิเมะในคลิปนี้ ก็คลิปต่อไปผมจะมารีวิวอนิเมะเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ